สวัสดีครับ มาเขียนสีน้ำเล่นกันเถอะ EP นี้ก็ 27 แล้วนะครับ วันนี้เราจะมาวาด น้องเทนนิสนะครับฮีโร่โอลิมปิกของเรานะครับ เหรียญทองนะครับ ก่อนอื่นผมก็จะ ปาดน้ำให้ชุ่มๆก่อนนะครับ ตรง background นะครับ แล้วก็ background จะออกโทนมืดหน่อยนะครับ แล้วก็ผมก็จะปาดสีดำลงไปครับ หลังจากนั้นก็จะ ระหว่าง background กับเสื้อน้องนะครับ ผมจะใช้สีน้ำเงิน ปาดลงไปให้สีดำกับ สี background สีดำกับสีน้ำเงินครับไหลเข้าหากันนะครับ ตรงระหว่างสีดำกับสีน้ำเงินนะครับ ผมก็จะใช้น้ำเกลือ ปาดเข้าไปครับ ให้มันเป็น น้ำเกลือนี้จะไล่สีน้ำนะครับ จะแยกสีน้ำออกนะครับ ให้มัน เป็นขอบของเสื้อหน่อยนะครับ หลังจากนั้นก็จะ ระบายด้วยสีดำบนผมของน้องนะครับ แล้วก็ต่อด้วย สีเนื้อนะครับ ระบาย ลงไปนะครับ สีบางๆก่อนนะครับ ระบายสีบางๆก่อนนะครับ ใช้น้ำเยอะๆหน่อยนะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักลงไปนะครับ น้ำหนักแก้ม น้ำหนัก ตรงร่องกล้ามเนื้อ ร่องแก้มอะไรพวกนี้ฮะ เราก็ตรงสันจมูกนี่นะครับ เราก็จะเพิ่มน้ำหนัก เงาเข้าไปนะครับ ค่อยๆทำไปนะครับ นี่ครับ มองกว้างๆครับ มอง เขียนไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะ มองกว้างๆว่าเราควรจะลงตรงไหน นะครับ ก่อนที่สีจะแห้งนะครับ ผมก็ลงเงาก่อนนะครับ ตรงหน้าของน้องครับ ตรงแก้ม ลงสีบางๆก่อนแล้วเราค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ ค่อยๆเพิ่มน้ำหนักเข้าไป ตามบริเวณร่องแก้มนะครับ ร่องปาก ริมฝีปาก สันจมูกอะไรพวกนี้นะครับ นี่ครับ ค่อยๆ ใจเย็นนิดนึงนะครับ นี่ครับ ปาดๆเข้าไปนะครับ ทีนี้ก็ลงมาที่คอแล้วนะครับ ลงสีบางๆก่อน สีเนื้อนะครับ แล้วก็ตบด้วย สีเข้มเข้าไปหน่อยครับ ใส่สีดำเข้าไป ตรงบริเวณ ใต้คางนะครับ เป็นเงา หลังจากนี้ก็ พยายามระบายสีเนื้อที่เหลือนะครับ ก็คือมือของน้อง ระหว่างนี้ ปาดสีมือแล้วก็ ใต้คางเนี่ยมัน สียังไม่แห้งดี แล้วก็มาซ้ำเข้าไปนะครับ ให้สีมันไหลเข้าหากัน นี่ครับ ถ้าสีมัน แห้งช้านะครับบางทีลงไปแล้ว ไหลเข้าหากันอย่างเงี้ยบางทีมันก็บริเวณเงากับแสงบางทีมันอาจจะไม่ดี ต้องให้หมาดประมาณหนึ่งนะครับ นี่ผมก็จะพยายาม วาดตรงริมฝีปากตรงร่องฟันแล้วนะครับ นี่ครับ ค่อยๆวาดไปริมฝีปากนะครับสีแดง บริเวณริมฝีปากร่องฟันนะครับ เงา ค่อยๆเพิ่มออกไปนะครับ ใบหู ใส่เงาเข้าไป แล้วก็ระหว่างนี้ก็เก็บ ริมฝีปากไปเรื่อยๆนะครับ ทีนี้ก็มาใส่เงาใส่อะไรตรงนิ้วหน่อย ครับเงาใต้จมูก ใต้ริมฝีปาก ร่องแก้ม เขียนคิ้วเข้าไปหน่อยครับ เพิ่มคิ้วเข้าไปหน่อยใส่ดวงตา ครับ ดวงตาเข้าไปหน่อย ตารู้สึกจะ สีมันจะไหล จนไม่เหลืออะไรเลยผมก็ใช้น้ำซับออกก่อนนะครับ มันสีมันไหลเข้าไปจนไม่เหลือ ตรงดวงตาสีขาวตรง ตาขาวเลยครับ ก็ซับออกหน่อย สีมันเยอะไปหน่อยนะครับ ไม่เป็นไรครับกระดาษค่อนข้างคุณภาพดีนะครับอาเช่แผ่น หยาบนะครับ ระหว่างนี้ก็ ใส่ร่องแก้มใส่เงาใส่ ริมฝีปากครับเก็บไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับ กระดาษผมหมดพอดีนะครับก็เลยได้ไซส์ที่มันเล็กหน่อยนะครับประมาณ A4 ครับว่าจะวาด ขนาด A3 A2 นะครับ ใหญ่ๆอยากจะวาดมากเลยครับ แต่ต้องหาทุนก่อน นี่ครับพยายาม เก็บ ริมฝีปาก ร่องฟันนะครับ ให้มันมีความลึกความมีมิติหน่อยระหว่างนี้ก็ ใส่เงาใต้คางเข้าไปครับ นี่ครับ ค่อยๆเพิ่มเข้าไปครับเพิ่มสีเนื้อเข้าไป นี่ครับใส่เงา สันจมูกเงาใต้จมูก ที่มีแสงส่องลงมานะครับ เก็บไปเรื่อยๆครับ ก็มาลง แขนเสื้อแล้วนะครับสีน้ำเงินนะครับก็ตบไปด้วยสีดำหน่อยนะครับให้มันไหลเข้าหากัน เสื้อน้องออกดำน้ำเงินนะครับ ดำฟ้าน้ำเงินนะฮะแต่ สีฟ้าเนี่ยอาจจะน้อยไปหน่อย นี่ครับตรงแขนก็จะเป็นสีแดงก็ใส่ไปตาม ภาพที่เราเห็น ตรงนี้ก็ จะเป็นสายของคล้องเหรียญนะครับ ก็ดูตามภาพนะครับ ค่อยๆเก็บไปนะครับ นี่ธงชาติแล้ว ธงชาติใต้ เหรียญนะครับ ก็ระหว่างนี้ก็ตบไปด้วยสีเนื้อเหรียญทองนะครับ ตบไปสีเหลืองออกทองทองหน่อยครับ นี่ขอบเสื้อจะออกมีสีแดงหน่อยนึงครับแล้วก็ แต้มเข้าไป นี่ครับเหรียญทอง เหรียญทองนี้ จะเป็น เหลี่ยมๆยังไงไม่รู้ เป็นร่องค่อนข้างวาดยากนิดนึงนะครับ นี่ครับผมก็มาลงสายคล้องแล้วครับ สีน้ำเงินสีฟ้า สี ดำนะครับ พยายามเก็บรายละเอียดเหรียญทองหน่อยครับ นี่ครับ ถ้ากระดาษไซส์ใหญ่กว่านี้จะเขียนสนุกมากกว่านี้นะครับ เพราะผมไม่ค่อยมีพู่กันเล็ก แต่ไม่เป็นไรครับ ไว้มีทุนจะซื้อมาวาด อีก นี่ครับ สายคล้องเพิ่มเข้าไป นี่ครับ เก็บ เงา มือนะครับ มองดูแล้วมันมี อ่อนหน่อยเราก็เพิ่มเงาเข้าไปมันเข้มขึ้นนะครับ ทีนี้ก็มาเก็บตามร่องจมูกตรง ใต้จมูกนะครับ เงา เก็บไปเรื่อยๆครับ จนกว่าเราจะพอใจ ทีนี้ก็เพิ่มน้ำหนักสีเข้าไปนะครับ ผมดูแล้วมันยัง อ่อนอยู่นะครับตรงตาเนี่ยผมก็ ปาด น้ำให้ชุ่มๆออกก่อนครับรู้สึกยังไม่ถูกใจนะครับ ตรงตานี่มันแข็งๆไงไม่รู้ ปาดออกก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงใหม่ เก็บรายละเอียดไปก่อนนะครับ เก็บรายละเอียดเงา แก้มไปก่อน นี่ครับ เก็บตรงแก้มตรงเงาตรงร่องแก้ม คิ้ว เก็บไปเรื่อยๆครับนี่ จนกว่าเราจะ คิดว่าน่าจะ ถูกใจแล้วถึงจะหยุดครับ นี่ครับ บางทีมันก็ผิดพลาดบ้างนะครับ เราต้อง คอยแก้ไข ตลอดเวลานะครับ นี่ตรงเงานี้ยังไม่ชัดเจนผมก็เพิ่มเข้ามาอีก แสงกระทบเยอะเงาก็จะเข้มขึ้น เก็บเงาไปเรื่อยๆนะครับ ตรงผมเก็บผมให้ดำให้เข้มขึ้นนะครับตรงปลายผม ใช้พู่กันใหญ่ปาดก็ระแวงอยู่เหมือนกันครับกลัวพลาด ค่อยๆปาดไปนะครับ เนี่ยใส่คิ้วเข้าไปหน่อย ใส่คิ้วเข้าไป ตาเขียนใหม่นะครับ จะได้ถูกใจนะครับตา เขียนใหม่โอเค เมื่อกี้ผิดพลาดไปครับ ครับค่อยๆเก็บ เล็กเก็บน้อยไปจนกว่าเราจะพอใจนะครับ ผมดูแล้วยังไม่มีความลึกความ คมเท่าไหร่นะครับ จริงๆอยากจะทำซอฟต์ๆนะครับแต่ฝีมือผมไม่ถึงผมอยากจะทำแบบนุ่มๆซอฟต์ๆนะครับยังทำไม่ได้ครับ ยังไม่เก่งขนาดนั้น อยากจะวาดแบบซอฟต์ๆพอมันทำซอฟต์ไม่ได้ก็เลยมาเก็บให้มันเนียนให้มันละเอียดขึ้นมาหน่อยครับ งานบางคนเนี่ยโอ้โห อย่างของคนเกาหลีนะครับศิลปินเกาหลีเขาจะวาดจะเนียนเนียนกริบเลย ซึ่งผมยังทำไม่ได้นะครับ เทคนิคดีๆบางทีเราก็ ศึกษาจากคนอื่นดูนะครับ แต่ศึกษาเราก็ยังทำไม่ได้เราก็ต้องพัฒนาของเราต่อไปนะครับ ใครมีเทคนิคดีๆก็แนะนำผมมาได้นะครับผมก็ยังไม่ เก่ง สำหรับท่านอาจารย์นี่ตรงนี้ ผมก็ดูแล้วมันแข็งๆนะครับผมก็ ฉีดน้ำเข้าไปนะครับ กะว่าให้สี กับน้ำผสมกันแล้วไหลเข้าหากันนะครับ เมื่อกี้พูดค้างครับ สำหรับท่านอาจารย์นะครับท่านใดที่มีฝีมือเก่งๆครับแนะนำผมได้นะครับเนี่ยถ้าเข้ามาดูคลิปนี้ ผมยินดีรับฟังเลยนะครับ นี่ครับผมก็ยังฉีดน้ำเข้าไปให้สีมันไหลเข้าหากัน จะได้ซับซ้อนครับ ไม่รู้คิดถูกหรือคิดผิดนะครับ เทคนิคนี้ ไม่รู้คนอื่นท่านอื่นเขาทำเหมือนผมหรือเปล่าครับผมก็คิดของผมไปเรื่อยครับ เฮ็ดไปตามกระเยิมนะครับหมายถึงว่าทำไปตามภาษาครับ ก็คือเป็นภาษาอีสาน ทำไปตามภาษาของผมนะฮะ ก็คิดเองบ้างดูคนอื่นบ้างครับ ครับ ก็เก็บรายละเอียดเส้นผม ให้มันเข้มขึ้นหน่อยนะครับ นี่ครับ ไอ้ตรงไฮไลท์ผมเนี่ย ของน้องเขานะครับผมจะใช้ marking นะครับ เป็น แผ่นกันเป็นกาวกันน้ำของสีน้ำนะครับ แต่แกะออกมาแล้วมันก็แข็งๆนะครับมันไม่ค่อยดีไม่ค่อยถูกใจผมเท่าไหร่ครับ แต่ท่านเก่งๆก็อาจจะทำได้ดีกว่านะครับ เนี่ยผมก็กันไว้แล้วดูแข็งๆ แข็งกระด้างไงไม่รู้ผมของน้องเขา ก็จะทำให้ไฮไลท์บางทีการที่ลงสี background กับสีผมเข้ามาหากันอย่างเงี้ยบางทีมันจะมืดไปครับ มัน แสงมันจะไม่ได้เสร็จเรียบร้อยนะครับนี่ครับปิ้ง เหรียญทอง เหรียญที่2ของน้องนะครับ ในโอลิมปิก นะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับติดตามกันต่อไปนะครับ